รู้ว่าเขาคนนั้น สำคัญแค่ไหน ใจของเธอทั้งใจมีแต่เพียงเขา หากเขาเธอคงจากไป แล้วไงแล้ว
โอ้จะไปเจดินน้อยเดี๋ยวได้ชุดสายแล้วไหลเลย สุดยอด เยี่ยมไป Are you ready? Em ơi, em ơi. Vui không, vui không? Yo!
เยี่ยมไป เชิญกันนะ จะไปไหนเลยคืนนี้ไอ้สีบอลนะครับไหลเลยคืนนี้มา สักที สวัสดีพี่น้องวันนี้ไหลหรือเปล่ามาเอ้า สาวโสดเสื้อขาวว่าไงคืนนี้ไหลมาเป็นลูกผู้ชายแท้ๆเป็นในแม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแต่ศาสตร์นี้เกิดมา ขอน้ำตา จะไปเสียแดงเสียเบิ้ลนะบอกให้สิเพื่อนรักกันไปด้วย สีว่าให้แม่
ครับ อ๋อ เนี่ย จออีกจอนึง
อย่าปลุกกูแดงนั่นเลย กูแดง
เดี๋ยวว่าด้วย
ลาบไปดูลาบดิ
อ่ะ
เอาไปจกมาละบาทให้กันยา เขาบอกให้เอาคนลาเขาบอกอะไรนะ
เข้าแล้วยังเข้าแล้ว
ว่างมาห้องมาเด้อ
ยังเข้าแล้ว เอ้ย ไป
เขาขอจะว่าเขาลองกันมา ไอ้หวังค่ะ
เมื่อยแขน เมื่อยแขน
เขาจะตื้นหนูจะตื้นแล้วเขาร้อนเนาะ
เขาไม่ได้แพงค่ะเขาบอก
กินมากเลย
เบ้าของเราได้วัน
บอก
ไปไปเลือดอยู่ถึง
เออไม่ได้หรอ
ใจทางบริษัทหลัง
กลับไม่ ไอ้ว่ากันเฮ็ดอะไรเฮ็ดพร้อมกัน
ได้ครับได้ครับ
เนี่ย
สุขกายสุขใจเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกน้ำเต้าไป เป็นหุ่มโผหุ่มใจให้ลูกให้เต้าเด้อพ่อแม่เด้อ
เลย
ขอบคุณพระเจ้า
รถแม่จะมาลบไหมรถ
วันนี้ที่พระเจ้าจัดเตรียมลูกเต้าลูกหลาน
เอ๊ะเอ๊ะ
ใส่
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่
ไป
รูปไปเนี่ย
กันไหม
อ่ะให้เลยให้เลยเข้าไปเข้าไป
เข้ามา
เดี๋ยวนั่งเถอะ
เอามานั่ง
ไม่ใช่คนมาให้เลย
ไป
ก็ใส่ก็ใส่กระตุก
ไปซิเกือบใส่เกือบเกือบไอเด
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
ชอบเกือบให้ลูกได้ไว้
น้องจะได้เมื่อ
มันมาไม่เสีย
เอาไปเดไป เดี๋ยวเข้าใจว่าบูบูเข้าใจอยู่
สี่หน่วยเราเป็นเป็นมันมันจางจาง
บัดกินไปกินมาแล้วเผ็ด
มันจาง
แต่ปากมันก็บ่ฮู้เรื่องเลย
อะไรลืมอันปุกประเด็น
ของขายก็ที่เต็มก็ตักเอาเนาะ ให้มัน หลายเรื่องมันก็ ประมาณ เต็มถุงนี้แล้วสามพัน ครึ่งนึงแล้วสิบพัน มันเคยขายที่บ่
อืมอืม
วันที่สิบห้าจนสิบสี่ ไปเลยแม่บุญอยู่ยายจะไป
ไปกินเดียวก็ได้
เป็นอย่างได้น้อยมันยังกิน แต่ถ้าแน่แล้วน้อยมันไปฉีดกามอะไรมันยังไม่ได้พลังติดเรื่องกินเป็นกินไม่ได้น้อย แต่ว่าของมันไม่เห็นผลไหนกระตุ้ยเขาสังเกตว่ามันกินโดน แต่หน้ามันนั่นนะเดียวมันเดินเติบไปเป็นเกือบได้ปีนึงแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะ เห็นว่าได้ผลแท้
ใช่มันง่ายนะ
หมอมันยังไง
ตอนนี้นี่เสียแหงน่ะฟาง
เขาฉีดได้นี่เหรอ ทางแบบ
เออ
เอามาเบิ่งเนาะ
ทางนั้นปังแต่ว่าเป็นลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านนี้เราก็ มันซีดดังเนาะปุ่มบิดดัง
ดังไปที่ดัง
เออ
เอาน้ำก้อนไปใส่บนระบาด
พี่น่าค่ะต้องมาพี่น่ะ บ้านนี้ซีด
โอ้เผ็ดเลย
เผ็ดมันจางไม่นึง
ปวดขานั่งไง
กันขนาด
ที่หมอนี่จะคือกันเนาะ
หมอนี่เรียกอะไรไหมอายุเท่ากัน
ไปนั่งใส่กันนั่งไปเนาะ
เท่ากันอายุเท่ากันเลย
เออ
แล้วก็มีอันพันนะพากันกินพันนี่พันในแม่ปักกระเทียมแก้วเขาก็มีระบบ
เอาเจ้าก็ผัดกับเจ้า
เขามีผักพันบ่
แมวอะนะแมวอีแม่เฮาอะนะเอาตังค์เมื่อหนึ่งอยากได้อีกอันหนึ่งเลยถามว่ายังอยู่ว่าจะเมื่อไหร่อีแม่ยังไก่ออกจากบอกเด้อบอกเออผมบอก นั่งสบาย
นี่ว่าแล้วนะ
นั่งสบาย
บอกไปหมดเลย
ถ้าไปซื้ออันนี้แพงแพงแพงกว่านี้
แล้วบอกฟัง
แพงแพงกว่า
ฟังเจ้า
ล้านหมาย แม่มันก็พูดซื้อสองอันอ่ะเราขายอันเดียวเราซื้อสองอันจังไงวะ
โอ้แบตเตอรี่ก็เบิด ครับ
โอ้หมอแล้วเนี่ย บ่
เอาทำนี้
คอยได้แหละ
ยอมเขาเจ้ากินเบียร์เก่งจริงให้กินมา
เลย
ค่อยตั้งอยู่ฝ่าเลย
เออนี่ความมีความเนี่ย
เอาให้เอาไปให้เจ้าเจ้าแบ่ง
เอาแล้วก็กิน ยอมแล้วเฮานำบ่ไหว
อ่ะมันกล้องเจ้า
เนี่ยเอาความให้พี่อาจบ
เด้ทุกคนนะ
นั่งเอสโบไดละคัดทอง
มึงยังยังแข็งอยู่แต่คืออยู่ เรานี่เป็นฝรั่ง
อ่ามันนี่ก็เป็นอเมริกา
มืออื่นมันจะไปเป็นจีน
มันไปเป็นจีน
ไปเป็นเหล่าป้านเหล่าป้าน
สองเดือนแล้วจะสิมา
คนนี้ได้เมียจีนแล้ว
เดิน เดินไปอยู่รถ
โอ้ค่อย
คะแนนมันจะอยู่ได้แล้วมันแค่เด้
ไม่อยู่หรอก
ย
นะไปสองเดือน
เดี๋ยวมันจะไปกินยากินอะไร
ผู้ผู้ปกครองมาเนี่ย ไป
โอตันโดน
โอ้ยไม่ผู้ที่สอง
ไปไหม ไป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  ไป
ยิงไปกับบริเวณอะไรเอออยากค่อยตีจังไหนมันก็ได้
เออจะไปน้ำเขาเรียน ไปให้โมเมนต์อย่างดอกลุงแทนอาศัยไปเบื้องบ้านเบื้องเฮือนเขาเลย
อ่าน้องหา เอาไป
แต่ก็ไปแล้วก็จื้อทาง
จะตายไหมครับดื้อ เข้าไปแล้วนะ
ตีจังไหนเนาะ
ในตู้เขาเลี้ยงอย่างบ่ได้ออก
บ่มีไฟไปเนาะ
หัว
อาศัยอ่ะ
มาเข้ามา
อาถากะอาถากะว่าคา
เอา
อืม
นี่
เลย
โอ้ปิ้งนี่เราอยู่นี่เรายังที่ไปมาบ่ได้เลยปิ้งนะ
อ่ะ
อาศัยแม่มันก็ว่า
เป็นยัง
เอาพ่อเลย
โอ้
ได้พ่อ
พรุ่งนี้ใช่
สู้ขวดมันไป ดึงหัวดึงควายมันสู้ขวดลูกเลย
ที่ป้าเราสิ
โอ้ยเมื่อวานนี้ก็ให้เลย
เออ
ให้
ไล่หัวจะสี่โมงแรงแปดโมงยังไม่มา มาจะเข้าแรงหมดแล้ว
เอ๊ะจังไหนเนาะเออเป็นนั่นแหละก็เขาก็บอกแกล้งแต่
อ๋อเขาบอกเออ
แต่มือเขาที่มาเว้าน่ะ ได้เป็นน้ำอีกอ่ะมือมาเว้าน่ะเขาจะมาเว้าอยู่เหือนในตู้แล้วมาเว้าอยู่เหือนค่อยนี่ ได้เป็นน้ำอ้อย เมียนศูนย์กัดแก้วแล้วเกือบหัก
อืม
มันยังไงแล้วบอกมาแล้วสิเป็นยังไงล่ะบัดนี้
โอ้ยอันเลย
ว่าอันให้จะอิงซะเนี่ย
พระเจ้าโอนข้ามมาเลย
คือร้อนก็เป็นอย่างนั้นเนาะคือเออ
ของที่เขาโอนว่าโอนได้ปกติมันเสีย
อืมเราบนอยู่แล้วเออ
เออว่า
เสียใจเขาก็โอนมันเขาโอน
ลุงเปียงก็จังซี่เนี่ย ก็ไปบ่ได้จากคนแล้วเขาก็เห็นแต่ค่อยนี่แหละ
บ่แม่นมันเป็นเป็นเจ้าแล้ว
ว่าให้เขาอะ บ่เป็นโง่เลย ย้านเลย ย้านหลายกว่าเลย
เสียเสีย
จะมื้อนั้นนะลุงเปลี่ยน ลุงเปลี่ยนนั้น มีว่าว่าบ่สบาย เล่นเข้าเล่นออกของป่านั้นอยากไปเบื้องเนี่ยบ่อยากเบื้องเนี่ยอยากเห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ย ไปแจ้งน้ำมึงนาวไปแจ้งน้ำมึงนาว กินตัวเอง บ่ไปให้ลุงเปลี่ยนกินเลย ถามเมีย ถามมาด้วยเดียว
ตื่นเต้นนะ
ยานนะเสร็จยานยานยานตายยานโลกตายยานอะไร เขาเอามากอกเอาน้ำมันเอามากอกที่ปากมันเลยนะ แล้วเอากวดที่มัน กิน ยัดพวกเขาไปอีก โอ้ยอะไรโอ้ยลูกคนเลย จัดการเนี่ยจัดการ ยาสูบยาสูบ เรื่องมันลมเนี่ย ก็不是
มันเป็นฝรั่งแล้วมันตัวอย่าง
งูแล้วของ บ้าวะเฮ้ยสูบยาเขาเจียวยา
เอออีบ่ายมันต้องมาแซ่บ
รถ
จูปิ้งจะนอนไม่หวาน
นอนคืนนี่เติมมือนี่บุ้งหัวชีนอนอีกบ่ เพราะว่าเอาข้ามเมื่อคืนนี่ลงประตูเยี่ยม แล้วเอาเท้าขึ้นบ่ได้เลยเอาพวกนั้นนอนคือย่า
ไม่ได้ขาย
ไปลงได้ยังไงประตูของเยี่ยม ลงเมื่อนั้นย่างลงไปแล้วเพิ่มเลย
แล้วไปหลังก็สี่กันไปเขารู้
ลงแล้วขึ้นบ่ได้บัดนี้ โอ้กวดแล้วจนที่ตายอ่ะ เมียว่าไปตายยังทางนั้น เอาที่ไหนดีพาไปลงปุงเยี่ยม
ที่มันหลงทางหรือว่าจะได้เนาะไปลง
เมื่อว่าไปลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วบัดลงไปแล้วขึ้นมาบ่ได้เนี่ย สังกะสีปอกปากปอกปาก
พวกเยี่ยมแล้วมันมีเป็นคือมีสังกะสี
เอาสังกะสีที่ลุ่มเลยจ้ะ
ก็สี่เฮียงอยู่ฮะ
เอออยู่พื้นฮะ
อยู่พื้นฮะ
เท้าขึ้น
บาหวยเนาะ
เท้าขึ้นก็บ่ได้
โดดรถนะเป็นพวกนี้ไอ้ตายแล้ว
โดนมันใจว่า
ขึ้นมาประตู
ที่ว่าประตูออก
ไปว่าสิขึ้นมาหาพวกเยี่ยมขึ้นบ่ได้ไปเยี่ยวมาแล้วบัดนี้
ยอมยอม
ว่านี่เอาน้อยดูดหนมเด้อเพิ่นมา มาลาลาบอกเพิ่นมามัดแขนไม่แล้วเมาเมื่อบ่ได้แต่มื้อนี้ก็เป็นฝรั่งแล้ว สิหาได้บ่ เอาน้อยก็เมาแฮง กินแต่พุ่นเอาไว้หกโมงเช้าพุ่นนะ โอ้ยเดี๋ยวฟัง
เอา
ฮะ
บ่ลงว่ามันไล่ไปแล้วนะ
ค่อยเมื่อคืนนี้แหละแล้วก็ที่กำลัง ไปมา ส่วน
โอ้เหมือนเดียวไหมไปนอนเล่นอยู่ในท่าจัง
นอนที่มึงนะ
สัตว์เวท
น้อย
เมื่อ
มาแล้วตักเอาตักเอาให้หมดให้หมดโอ้
เมื่อ
เฮ้ย
ทำไมฮะน่ะ เออไป
คน
บอลอย่าเฮ็ดแม่แม่บอล
คน
คนนามสกุลมนุษย์
จะคนให้อย่างนามสกุลมันลูก
เอา เอา
ไปไป
ซื่อซื่อแม่คนนามสกุลบ่แม่นมนุษย์หรอก
อยู่ดีแล้ว
ไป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 
แม่เจ็บเลยบอล
ไปนอนไปนอน
มันก็เจ็บเหมือนกัน
ประตูหัวเนาะ เล็กมันเข้าแล้วนะมันบอกบ่ได้
พอแรงสินอนพี่ใดมื้อนี้น่ะ
เรื่องเราเว้ยเรื่องเรา
ทำไมที่ขับรถเมือง
บ่ฮู้
เนี่ย ขับเมืองไหม
เล่นอะไร
แม่กับพ่อสินอน
ใจโอ้เล่นมือค่ะ
เนี่ย
ไปประเทศห้าแสนไป
นอนที่มือน้ำมือแต่เช้า
โอ้
ไอ้บอล
ประตูห้าแสนนายบอลการเล่นเมือบอล
อ่ะอ๋ออ๋อ
กาแล่นเมือบ่สองไอ้น้องอยู่เช้านะ
เออกะมีไว้มาจัก
เอาว่าย่างเมือเนาะแล่น
นะ ไปบี
ขี่รถจักรก็ได้นะ
เอาไหมเขาเอ้ยพูดละสองสนะเอาวะ
พอ ว่ะ
หัวข้าวหรอกนะ
ถามพ่อพ่อสิโหจะบอกกระถามตู้
โอ้
หน่อยอ่ะ
ไปลิ้นน้ำบนผู้ลุงเอาเครียด
โอเค ชิโร่
เสื้อจนขาด เสื้อนะ
เครียด
ไปเกาะอหย่างบนอหย่างมันบุระมันว่าเกาะอยู่หินแต่แล้วดึงมาละขาดเบิร์ดทางหลังนะ
มาแล้วไปลิ้นน้ำเอิ้นผู้ลุงสิ เออยาบัดผู้ลุงไปที่เอิ้น
เออ
มีแค่นั้น
บอกพ่อพี่ว่า
ไว้
วันนี้จะไปเฮ็ดเรียกกันไปเล่นรถตอนเช้าก็ได้หาเงินก้อนนั้น
อะไรอ่ะ
ไปปักแฮดคุณรับนักข่าว
เออ
อันนี้อย่างเดียวเสือ
พวกกะขี้ข้านไปเฮ็ดเรียกกันนี่นะ อยากจะ
ไป เล่นรถมันเมื่อยเลย ไปกินเบียร์ได้ใครเนี่ย เมื่อคืน
ติดแล่นแล้วได้รถไป
นะ ที่ออกไป
มามามา
รอดอกเขาเจ้าบนนอนมาแล้ว เมืองมาแล้ว
เจ้าเนื้อร้อนนำ
หาฟังหาฟังที่พอร้องเพลง
ก่อนที่มัดแขน
โง่คนละมึง
บานเฮารถ
เราจะไปอยู่สวรรค์บ่สวรรค์บ่
ถามดูว่าเขามีบนในพายุแบบนี้
บ่ มี บ่มีเขาจะช่องให้ไหม
บอกมาแล้วนะมันไป
เบิ่งร้องเพลงตัวนึง
อยู่สวรรค์เนี่ย
สวรรค์นะ
วันนะ
ที่บ้านเอ็นไอดออีบานเนี่ย
วันตะแคง
ก่อนเนอะโอ้เสียงมวนแน่เซไว้อีบานเนี่ย
เบิ่งนางบานแฟนนะ
เสียงมวนแน่
ไปมันไปท่าอยู่อันนั้นได้สารลอยน้ำอันนี้นี่ ขนาดที่พอมันยังมีสารลอยน้ำเลยเลย
ยังคุยอยู่อ่ะ
มันฮ้องได้จบเจือเด้อยังฮ้องมาได้เลย
มันลองได้แต่มันไม่ถึงที
มันคือคีมัน
แล้วคนก็เป็นที่แหละแหละ
มันห้องได้ห้องตามภาษามันเนาะ
บ่ได้ดำห้อง แต่ว่ามันมันได้
ห้อง
แต่เล่าคือบนห้องนะแบบว่า
อ่า อ่า
เล่าคือบนห้องมันก็บ่ได้นะ
อ่ะ
เราต้องไปตามคีย์ของเรื่องของมันนะ
อ่ะ
เอาคีมันบ่ถือกับห้องมันเนาะห้องเนาะ เอาห้องนี้เอาห้องนี้ก็พักได้เนาะ
อ่ะ
พักแต่ว่าคนอื่นจะได้ไปแล้ว
เมื่อเรียกด่วนมาเกาหลีแล้ว อ้าวเฮ้ย การไป
เนาะ
การเฟยไม่ใช่การเฟย
เราตุ้ยเฮ็ดงามก่อน
วันที่สิบห้าเลย ไปหาอยู่ ช้อปปิ้งมอลล์
สิบหก สิมา
อา
ว่าเจ้าไปส่งฮอดแล้วสิมาก็อยู่น้ำล้านเด้จะคิดสองคิด
อยู่เดือนนึงขอให้อยู่
ผมคิดว่าที่ให้
กินมาล่า
สองเดือน
ทอดบักทั่วมาล่าเถอะกินกับข้าวเจ้าเถอะ
<laughs> ก็กลัวมาละ
อืมเชื่อเขาเลยนะ บักทั่วมาล่านะ
ทั่วมาละ โอ้
ทอดกินกับข้าวเจ้านะเสื้อรถมีรถ อันด้วยฝากไหมไฟเลยมันก็มักอยู่นะ
ง่ายง่าย
น่ากินเลย
โอ้ยนั่ง
มันที่ไปกิน ได้ เอา
หมอแท้ ที่โรลิน
ไปกินเขาไปรถไฟไปห้อง
นี่ห่าว
นี่ฮาวเราซื้อว่าสิ
เรา
นี่ฮาวเราซื้อ
ไปฮอดก่อนอื่นจะก็นี่ห้าวก่อนเลย
เอาเราซื้อกับหัวหน้าสบายหัวหน้าก่อน
นี่ห้าวเหล่ากง
เราโก้
เราโก้มันเป็นหัวหน้า
หัวหน้า
นี่ฮาวว่าสบายดีเหรอ
นี่ห้าวนี่ห้าว
เอาหัวหน้าอย่างไรเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าภาษา
เออจะก็นี่ห้าวเอา
แต่ว่าหัวหน้าไปรู้ป่ะ
ขันเจ้าไปเจอไปเจอพ่อกับแม่เขาที่เขาว่านี่ห้าวป้าป้ามาม่า
นี่ฮาวป้าป้า เห็นอยู่เห็นเขาว่ามาม่าป้าป้า
เออ
ภาษา
ภาษาจีนเลย
กินมาบ้าน
นะฮะ
มาบ้านเขาว่า
ป้าป้ามาม่า
เพราะว่า
ไอ้ตู้ยังว่ามันไม่
ซื้อฟ้านซื้อฟ้านเราก้งเราก้ง
ซื้อฟ้านทูแล้วที่ซื้อฟ้านอ่ะ
โมโหแล้ว
กินข้าวเขาจะอยากเข้าจะกันมาซื้อฟ้านซื้อฟ้าน
ว่า
เนี่ยเขาสิเตะคอมันไม่
ซื้อเราเราก้งเราก้งซื้อฟ้านซื้อฟ้านมา
โอ้ยอีแบมก็คือกัน
ได้เงิน
แต่ว่าไปฮอดพุ่นมันฮู้ความเอง
สองแสน
มันเอาฮู้เฮ็ดเอง แต่ว่าอันน่ะเขาบ่ให้เราเฮ็ดหยังไปอะน่ะ มีแต่ว่าอยากกินหยังสายแบบเนาะอยากกินหยังแล้วแม่ย่าเฮ็ดมาให้เบิด แล้วมันหั่นน่ะสั่งน้ำกระท่อมแบบผงอะนะไปกิน มันแห้งกินนั่นกระท่อมกระแทมนี่เนาะ แล้วอันสูบพอดหั่นน่ะสูบไฟฟ้าน่ะ สั่งออนไลน์ไปโลดเขาไปส่งแม่ย่าก็คิดว่าลูกไผกินสา ต้มน้ำร้อนขึ้นไปให้แต่เช้าๆคนแต่แล้วเราไปส่งกระท่อมแดง
อืม
เอาบวชแต่น้อยแท้ว่าสิบปีแล้วว่าได้ลูกแล้ว
พี่เอาพวก
ยังมันยังนุ่มๆอยู่นะโทรวิดีโอคอลมาน่ะ อาจารย์มันบ่แม่นทำให้เฮาสี่สิบสี่สิบ
บ่ได้นุ่งสลิด
สลิปก็บ่ได้นุ่งเลยเสื้อก็ยังนุ่ง
นอนพี่เด้อพี่เด้อนอนพี่เด้อ
โซ่ก็โซ่เลยเสื้อก็เสื้อเลยโอ้ยจะเฮ็ดไหม บอลเจ็บด้วยนี่
เออ เมื่อ
อืมหมอนี่
เมื่อ
นอนพี่เนี่ย
ไปนอนนำตุย่าแกไป
บัวอยากนอนกันนอนคนเดียวเลย
ไปนอนยามตุย่าแกไป
no
ผู้เดียวก็ไปแม่พ่อลูกแก่แล้วพ่อ
ไปเมื่อไป
โอ้ยมาเที่ยวมา
ไปเมื่อ
มาบีบเองแม่ดู
เมื่อ
เอาเบียร์มานะ กันไปบี
ดูในโลกโอยาแต่มันตื่นสวยยังเอาที่สั่งมัน
ไม่แล้วเขาซื้อปรับตัว
ตัวนี้ต้องแนะนำคนเอาเด้อปฏิเด้อ ให้รู้จักความไปยุ่งเขานะ
อืมก็บอกแล้วเด้
เออให้รู้จักความไหนไปยุ่งเขานะ
แต่ว่าแต่ละครอบครัวมันก็บ่คือกันไง คือกันก็แล้วนะไปก็ทุกถูกเนาะเป็นใจจนละละตุลาแต่บ่อยากไป ก็แล้วนะ
เราบ่แม่นนั่นแบบ